โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนัทซิลเวอร์คนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่กับแฟรงกินเหมือนเดิมอ่าคำพูดที่เหมือนคลิปก่อนทั้งนั้นเลยนะครับนะอ่าโอเค วันนี้เราก็จะมาลง mod แต่งรถกันอีกแล้วนะลงแม่งทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ติดใจ มาที่ผมจะเอามาลงในวันนี้ก็คือนี่ครับอ่าเป็นรถแบบ เอส ยู วี นะครับนะ Lexus แอล เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์นะ ดูทรงมันนี่เป็นแบบรถ เอส ยู วี แบบ บึกบึนมากเลยครับนะคันใหญ่ๆนะ อ่า เราขึ้นไปขับกันเลยดีกว่าเนี่ย อ่า ฟังเสียงเครื่องเนี่ยครับ เครื่องคล้ายๆรถเก๋ง นี่ ดูการออกตัวซะก่อน เดี๋ยวไปดูภายในรถนะครับนะ นี่ อ่ามีหน้าจอ แอล อี ดี นะครับนะ โอ้เสียดายเข็มไมล์ไม่มีครับ แม่ อ่ากระจกมอง กระจกมองข้างนี่แบบหืมชัดกว่าของในเกมอีกนะ ชัดกว่ารถในเกมอีก อ่า ข้างหลังเหมือนแหว่งๆนะเมื่อกี้ งานไม่ค่อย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 เนียบเท่าไหร่นะแต่ก็สวยดูได้ครับเนียนอยู่เนียน ถือว่าเนียนไป มาเราไปร้านแต่งกันดีกว่านะครับนะ อ่าเจก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่มีเลย armor จัดไป armor อัปเกรดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เบรก เลสเบรก bumper ไหนดูซิ นี่ไง ไม่ใช่ของแต่งของมัน rear bumper อ่าใช่เลยไม่ใช่ของแต่งมันแน่นอนเพราะของแต่งมันคงจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก เอ็ม เอส อัปเกรดเลเวลสี่จัดไปครับ กิล นี่ ใช่เลยว่ามันไม่ใช่ของมันแน่นอน hood อ่ะ ฮอนเอาเสียงอะไรดี เดี๋ยวเราไปแต่งเสียงเอาข้างนอกดีกว่า headlight xenon light neon neon layout ติดสี่อันเลยครับ อันนี้เอาสีสีเอาเป็นสีขาวเหมือนเดิมดีกว่า นี่เราจะมาขับรถสีขาวกันนะครับนะเดี๋ยวไปแต่งสีเป็นสีขาวไปเป็นดำเหมือนเดิม ดำเหลือง สีเราเอาเป็นนี่ครับผม เล็งไว้แล้วว่าต้องเป็นสีครีมวันนี้ นี่ มา จะไป โอเค secondary นะเป็นสีภายในนะครับผมดูมาแล้ว ผมจะเอาเป็นนี่ สีนี้ อ่าเหมือนสีแบบเบาะหนังนะครับนะเป็นเบาะหนังกำมะหยี่อะไรประมาณนี้ จัดไปสามร้อยเจ็ดสิบห้า locate นั่นไงไม่ใช่ของของของรถคันนี้แน่นอน stock skirt อ่ะแมนนี้ไม่มีชื่อ อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ดูไม่ออก แต่เห็นมันกระพริบกระพริบตรงนั้นหน่อย นี่สปอยเลอร์ อ๋อมีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ของมันเองวะเนี่ย น่าจะโอ้โหลอยขนาดนี้น่าจะไม่ใช่แล้วแหละ เฮ้ย แต่นี้ได้อยู่ นี่ แต่ไม่เอา มัน มันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวติดติดไป ติดติดไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวเอาออกกลางทางกัน Transmission Race Transmission
Now you can really manage those R P Ms.
Turbo Turbo Tuning ใส่ไป Wheel จริงล้อเดิมมันก็สมส่วนเยอะนะ มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นล้อกันหน่อยดีกว่า เอาเป็น high-end นะครับนะ อืม นี่ตรงไอเนี่ย ตรงเขาเรียกว่าอะไร เหมือนดิสเบรกนะครับนะมัน อ่า มันเลยล้อออกมานะ อันนี้ก็เข้าเข้าไปหน่อย อ่าอันนี้เหมือน เหมือนไม่โดนเลย อันนี้ดีกว่า เอาล้อนี้ นี่
If that car was a woman, I'd kiss her.
Carbonic Z Carbonic C Carbonic Z มันก็ได้ สี เอาสีเป็นสีอะไรดี สีนี้ดีกว่า อ่า ใส่ไป อาจารย์จานชื่อแต่อ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ไทดีไซน์ใส่ไป ไทเชนเมนใส่ไปแล้ว ไทสโมกสีดำเหมือนเดิม เราชอบควันดำนะครับนะ อ่า กระจกไม่ใส่แล้วกัน โอเค เรียบร้อย อืม ส่งรถก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสียงแต่ดีกว่า เสียงแต่ เสียงแต่ อืม ฮอน อ่า ข้างนอกดูมันมีเยอะๆนะ เออ อืม ไม่ค่อยมีอะไรถูกใจเลย นี่ดีกว่า โดไป สเกลโด นี่ ไปเดี๋ยวเอารถออกไปแว้นกันดีกว่า อืม โอ้ย โอ้ shit โอเค เดี๋ยวเอารถไปลองที่สนามบินกันดีกว่า โอเค เรามาถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบรถกันดีกว่านะครับนะ ผมว่าสปอยเลอร์เอาออกเถอะ มันดูยาวๆใหญ่ๆยังไงก็ไม่รู้นะ เออ ไม่เหมาะกับรถ สปอยเลอร์ โอเค มา เราเตรียม อ่า เขาเรียกว่าไง เรามาจะ เราจะมา test รถกัน เออ test ความเร็วรถ เออ เราจะมาเตรียมมาลองอะไรล่ะ เออ นี่ นี่ โอ้ ฟังเสียงเครื่องนะครับนะ อ่า ดูเหมือน อ่า ดูเหมือนจะขับเครื่องสี่ล้อนะครับนะ คันนี้ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป ดูซิว่าความเร็วสูงสุดจะได้ที่เท่าไหร่ครับคันนี้ อืม ร้อยยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้ ความเร็วเหมือนจะไม่ค่อยสูงมาก ร้อยสี่สิบเข้าไปแล้ว ร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบหก เริ่มขึ้นรัวๆครับ หลังๆ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าสิบสี่ ไหน เหมือน เหมือนมันจะขึ้นได้อีกนะครับ แต่ว่าสนามต้องยาวกว่านี้ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาทดสอบแบบติดในตัดไปด้วยนะครับนะ อ่า เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคลิปอีกคลิปหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ไป ออกตัวไป ติดในตัดไปครับ จังหวะนี้ ไป ร้อยสี่สิบแล้ว ร้อยห้าสิบแล้ว โอ้โห ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบนะครับ จังหวะนี้ ร้อยหกสิบ ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ติดไปอีกดอกครับ วัน โอ้โห ร้อยเก้าสิบไหม ร้อยเก้าสิบไหม ร้อยเก้าสิบครับ อื้อหือ แต่ไม่ถึงสองร้อย ดิฟ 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 นี่นี่ เดี๋ยวจะมาทดสอบการออกตัวแบบยกล้อนะครับนะรอบนี้ ไปเบรก สาม สอง หนึ่ง ไป มาครับ ตอนนี้ยกล้อไป ยกล้อไปแล้ว ตอนนี้ สองร้อยแล้วครับ สองร้อยสามสิบ อ๋อ ลดลงเรื่อยๆ เมื่อกี้ สองร้อยสามสิบ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆนะครับนะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรารอบนี้เราจะทดสอบแบบออกตัวยกล้อ แล้วก็พอล้อมันลงเราจะติดในตัดไปนะครับนะ อีกรอบหนึ่ง ก็เสริมความแรงมันขึ้นอีก สาม สอง หนึ่ง ยาวๆลูก แอน สามร้อยสี่สิบแล้วสามร้อยหกสิบ ว้า โอ้โหดูเหมือนจะความเร็วจะไม่เริ่มไม่ขึ้นแล้วครับหลังจากที่อ่า ถึงสามร้อยหกสิบนะเมื่อกี้ สามร้อยหกสิบหรือสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแหละ อ่ะ มาเอารถคว่ำไปเฉยเลยรถคว่ำอีกแล้วเหมือนคลิปที่แล้วอีก แม่งเอ้ย แม่ซวยเลยอย่างเงี้ย เนี่ยแฟรงกินไม่ชอบนะอย่างเงี้ยอืม ดูท่ายืนของเขา อุ้ย จะรถคันนี้นี่ โอเค เดี๋ยวจะไปทะเลกันนะครับนะ ตอนนี้รถเรากำลังแว้นมาด้วยความเร็วสูงนี่ขับแบบ first person เนี่ย ว้าวว้าว ทะเลมันไปทางไหนเนี่ยมันจะดูเข็มไม้เมื่อกี้ว่ามันมีหรือเปล่า ว่า จะไปเข็มไปไปเข็มไปเข็มมันเลยไปทะเล อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวไป เอ้ายังไม่ได้กด mark เดี๋ยวก่อน มาแถวแถวนี้กัน อ่า ไปกลับรถเอาข้างหน้านะครับนะ นี่ขับแบบ first person นี่ ไอ้สิบล้อหลบไป รถพี่กำลังมาแรง อืม เฮ้ยแม่ติดในตัดไปเลยครับจังหวะนี้ โค้งไปแรงๆ รีบรีบพี่รีบน้อง หลบไป หลบไป อุ้ย ขับรถขวางทางจริงๆพวกนี้ หวานนี่นี่ขวางทางขวางทาง ไอไอพวกขวางทางนี่นี่ เจออย่างงี้เว้ย เอาอีกว่าล่ะเอาอีกว่าล่ะเอาเอาเอาชนกลับวะชน งัดสิบล้อเฮ้ยโอ้โห ปิวออกจากหน้ารถ ขับแบบเดิมดีกว่า เอารถรถรถมาจอดตรงหน้าให้เลยนะแหม อะไรจะดีขนาดนั้นคนขับถึงกับสลบ หลบไหล ติดในตัดไปครับ แลนด์โรเวอร์หลบไป มันชื่ออะไรคันนั้นคารินใช่ไหม เพื่อ ใช่เปล่าไม่รู้ เอาตายไปแล้ว คนขับ มา เออไปทะเลกัน ดิฟมาดิฟ นี่นี่ ไม่ถึงกับเรียกว่าดิฟเมื่อกี้เขาเรียกว่าแถ ไปไปในตัดไปอีกครับจังหวะนี้ หลบไปน้องโอ้โหถึงกับ คนนี่บินออกจากรถไปเลย นะ ชิดกันเลยทีเดียวนะโอ้ยโอ้ยมันชนมันชนเฮ้ยมันชนมันชนเล็กแซดเราเว้ย มึงมึงชนเหรอฮะ หลบมันหลบได้มันหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล แม่มึงหลบเป็น The Matrix เลยนะมึง เออร้อนเลยร้อนนี่ขับรถชนรถเราได้ไง นี่ โอเค
Shit, that was close.
เอาป้าป้าป้านี่ป้า ป้าถึงกับปิว ป้าปิวนี่ เอาขับรถอะไรของเจ๊เนี่ยแม่ เจ๊ถึงกับสลบสลายเลย เอารถรถรถพลิกรถ อ่าพลิกรถ พลิกก็รถเผ็ดสิครับ ฮะมุกอะไรก็ไม่รู้ จักรยานจักรยานจักรยานนี่นี่ นะ นะ โอ้ย เอาไอ้คันหน้ามันบ้าไปไหนมันอะ เอ้ยมันร้อนมาจากไหน นี่เจ๊เดินบนทางรถวิ่งไม่ได้ไม่ได้ ต้องบินอย่างเงี้ย อ่านี่มันร้านขายไส้กรอก เราต้องเราต้องทำตัวดีๆเอ้าคนขายหายไปไหนหมดวะ มันเดินหนีกันหมดละ เดินหนีไปไหนครับ เดินหนีไปไหนครับฮะฮะ เจ๊เจ๊วิ่งไปไหนเจ๊ ไอ้นี่ก็นอนอาบแดดไม่รู้เรื่องเลย นุ่นนุ่นไปไหนนุ่นนี่นี่ โหเจ๊เจ๊เจ๊เป็นหญิงเหล็กนี่หญิงเหล็กเหรอ อืม ตายกันให้หมด เฮ้ย อ่า โอเคขึ้นรถ ไป เราขับเที่ยวริมทะเลต่อนะครับนะ โอ้โหคนหายหมดเลย แม่ ไอซัมวันซัมวัน เดินไปไหนเดินไปไหนนี่นี่นี่อัดก๊อปปี้อัดก๊อปปี้อ้าวไอคนนั้นจะหนีหนีไม่ทัน หนีไม่ได้ เฮ้ยมันจะต่อยเฮ้ยมันจะต่อยเห รอ
You couldn't even bench press my dick.
เอาปะล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือ
You fat shit.
ปะล่ะเอาปะล่ะโอ้ย โอ้ยสวนไม่ได้สวนไม่ได้เลยเอาไงปะล่ะเอาไงล่ะ เฮ้ย เอาปะล่ะนี่นี่หัวทิ่มเลยหัวทิ่ม อะไรอะไรลุง ลุงอะไรลุงนี่นี่เสยล่มเสยล่ม โอ้รถถึงกับหมุนกันเลยทีเดียว โอ้โหคนถึงกับยืนมองกันหมดเลยครับมองแล้วครับ มองแล้วครับ มองอะไรครับ มองอะไรอีกต้องลุกขึ้นมามองแน่ต้องชนกัน มองอะไรเจ๊ ลุงมองอะไรลุงหืม นี่นี่ซาดิสนี่นี่เบิร์นใส่หัวเลย นี่นี่ เอาไงเอาไงนี่ชนล่มแตก ลุกขึ้นมามองอะไรฮะฮะมองอะไร โอ้ยมีแรมให้กระโดดด้วยตรงนี้ โดดแรมว้า นี่โดดแรม อ่า โอเคนี่เรามาที่ไหนเนี่ย มีคนอยู่แถวนี้ด้วย ยืนทำอะไรกันเต็มไปหมดเลยแถวนี้ แปลกๆแฮะ ถามเขาหน่อยทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เอาเล่นโทรศัพท์เอาดูดบุหรี่เอา เอาเอาจะต่อยเฮ้ยเอาปะล่ะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืมอืมเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาอีกคนปะล่ะแว่นหลุดไปดิหมวกหลุดไป เอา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 เจ๊เจ๊ถ่ายถ่ายรูปเหรอเจ๊ เจ๊ถ่ายรูปเหรอเจ๊ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป มองอะไรต่อยแว่นหลุดเลย โอเค อืม นี่ก็นอนอาบแดดไม่รู้เรื่องนะ ชนหมดชนหมด แถวนี้พี่คุม อ่าโอ้ไม่มีรถจอดแถวนี้เลย ทำอะไรแถวนี้ฮะ อ่า โอ้ยรถติด แม่ ยืนเต็มกันไปหมดเลยฮะฮะ ไปเดี๋ยวออกไปตรงนี้กัน โอ้คนวิ่งหนีกันเต็มเอารถฮอทดอกไปกินอ้าวรถฮอทดอกไม่ปลิวไปวะ หลบทางหน่อยครับ นี่ฮอทดอกกินได้ไหมเนี่ยอยากกิน เอาฮอทดอกยี่สิบอันครับ ดูโลโก้มัน มันเอาหมามาทำเป็นไส้กรอกแม่ไม่น่ากินเลย เฮ้ยได้ยินเหมือนเสียงเพลงแถวนี้ อ่านี่นี่นี่ นี่มีคนมาเล่นดนตรีนะครับนะ ตึ๊ดตึ๊ด อ้าว อ้าวทิ้งทิ้งทิ้งกองเลย อ้าว ไอ้พวกนี้มันฟังอะไรกัน นู่นคนเล่นไปนู่นละอ๋อไอ้นี่ไม่ได้ฟังนี่ไอ้นี่เล่นเกม เอาลุงไปไหนลุงมาเล่นเพลงให้ฟังก่อนลุง ลุงลุงลุงนี่นี่โหได้ตังค์ไปยี่สิบสี่บาทลุงนี่กินตังค์ประชาชนนะเนี่ยดูกล้องดูกล้อง นี่ อ๋อส่องส่องคนบนเรือใช่ไหมไม่เห็นมีใครเลย อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย แหมเอาไว้ส่องปลาโลมาเหรอ แมวอะ โดดลงกลางวง ไอ้ลุงลุงข้องใจลุง ลุงข้องใจเหรอลุง ลุงข้องใจเหรอ ฮะ ข้องใจเหรอจ๊ะน้องสาวเฮ้ย ลุงเอาอ่ะแก่ก็แก่โอ้ยโอ้ยแก่แล้วแต่ แก่แต่แกมีเชิง นี่มีเชิงมีเชิง เอาไงลุงลุกขึ้นมาต่อว่าแหม ลุงนี่แก่แล้วยังจะซ่าอีกนะ อ่า โหหนีกันใหญ่พวกนั้น ไปไหนนี่เสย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  อะไรกินกาแฟทิ้งกาแฟโอ้ชนโอ้เกมแหลกโอ้ชนโอ้เกมแหลกด้วยชนให้หมดชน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  ชนชน อืมขับรถมา ขับรถมาขับรถมาขับรถมามาทำอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวนี่นี่นี่ ไอ้พวกขับรถเกะกะ อ่า เอ้าติดกองอีกโอ้ย มาเดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันดีกว่านะ รอบที่แล้วเราเข้าค่ายทหารไปรอบนี้เราจะไปขึ้นเขา เอารถ เอส ยู วี มาเราต้องขึ้นเขานะครับรอบนี้ อ่า burn ก่อน burn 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 มัน อ๋อยกได้แค่นี้เองอะไรวะ ทีเนตัสไปหนึ่งที่ มัน เออโอ้โหถึงกับคนลอย คนลอย เอ้ย โอเคคือรถ ดีเนตัสไปเลยครับอ้าว เนตัสหมด ใช้เนตัสมือก็ได้เอา นี่ร้อยหกสิบแล้ว ร้อยหกสิบร้อยหกสิบสี่หกสิบหก อ้าว เนตัสไปเลยครับจังหวะนี้ หวาน หืมรถเรานี่มันแรงจริงๆ มันมีรถบรรทุกไม้ด้วย บรรทุกไม้เหรอบรรทุกกันมันเร็วๆหน่อย อืมเร็วๆขับช้าจริงๆ หืม ขับช้าอะไรอย่างเงี้ย โบอัดไปอีกไม่ขับช้าช้ามาก ช้าไม่ทันใจพี่เลย ฮะขับช้าไม่ทันใจพี่โอ้โห คนขับนี่ปลิวมาเลย แม่ โอเคขึ้นรถ อย่าเพิ่งชนผมนะครับนะแค่จะวิ่งมาขึ้นรถ ไอ้รถสิบล้อคันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ฮะขับรถไม่ทันใจพี่เลยฮะขับให้มันเร็วๆหน่อย ทำให้มันเร็วๆหน่อยเอ้ย มีดันข้าง เลยเมื่อกี้ ชนหนักไปหน่อยเกมหลุดนะ อ๋อฮะโอเค เราไปกันต่อเลยครับนะขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาเขาอยู่ไหนเขา มีเขาก็ต้องมีเรา นี่ไปขึ้นเขากันนะครับนะ อืม ยาวไปยาวไป โอเค นี่มีคนเหมือนแบบทำสะพงสะพานอะไรเต็มหมดแล้วตรงนี้รถจอดกันเยอะยังมีอะไรเนี่ย แถวนี้ มันจะมีอะไรเลย นี่ข้างนี้มีร้านคาเฟ่คาเฟ่เนี่ย อ๋อ เออเออ รถเล่นรถไหล เฮ้ยไอ้แก๊งมอไซค์นี่ยังอยู่อีกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว นะ มันทำเราแสบมากมันทำเราอยู่ที่สี่ นี่ กลางวง จัดไปจัดไปจัดไป กลางวงดิกลางวงดิ ยังไงยังไงไอ้เสื้อแดงไอ้เสื้อแดงไอ้เสื้อแดง โอ้มันรอดไปได้แม่ โอ้โหตายตายหมดไอ้คันนั้นแอบ นี่นี่แอบเหรอ อ๋อ แม่ จบครับสลายแก๊งแข่งมอไซค์ไปเบรกรอบ โอ้ยมีอะไรแดงๆบนเขาเพื่อน เบรกเบรกอะไรแดงๆวะ มันจะมีเรื่องกับเราอ่ะ วาน อ๋ออะไรเนี่ย มันเหมือนฉากในหนังเรื่องอะไรครับไม่ได้ละ มันนานละ มันนานละ อ๋อนี่มีปืน อ๋อแล้วอะไรอ่ะให้เรายิงเหรอ เอา ปืนที่เรายิงต้องไม่ธรรมดานี่ลูกซองเข้าหัว เนี่ย กำลังจะตายกำลังจะตาย อ๋อมีข้างล่างอยู่เนี่ย อ๋อมีศพกระเด็นลงไปข้างล่างด้วยนะ ไม่แบบร้องโอดอวยกำลังจะตาย ตายไปเลยกำลังพูดเลยว่าจอน อุ้ยสองหมื่นห้า โอ้โห ไง รถคันไหนมันบีบแตรเสียงดัง รำคาญ แหม โอเคเดี๋ยวขึ้นรถเราดีกว่า ไป ขึ้นเขา ไปโอ้แถวนี้ผมไม่เคยมาเลยครับนะ อ๋อตั้งแต่ซื้อเกมยังไม่รู้เลยว่ามีตรงนี้ อ๋อนี่ไงตรงนี้มันมีรถแร่นะอันนี้อะไรอ่ะ เป็นมันถังน้ำมันอะไรเนี่ย ตอนนี้มันจะมีเหมือนรถแร่นะใน จี ที เอ Online นะ จะเป็นทอร์นาโดคันเก่าๆแล้วมีกีตาร์นะจะอยู่กับฝูงกลุ่มตำรวจ ใช่ไหม รู้ดิจำไม่ได้ โอเค หืม เฮ้ยอย่า โอ้ยเสือเสือเสือนี่เหยียบเสือเลย ฉันนี้ไม่เคยมาเลยเนี่ย เคยดูแต่ในคลิปนะ มีคนมามาเอารถรถแร่ เฮ้ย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 แหมรถจะตก โอ้ยรถปีนต้นไม้เออ นี่รถลิง แหม ไป เฮ้ยไหลไหลไหล ลูกอย่าเพิ่งไหลลูก ลุกขึ้นมาก่อนลูก โอเค ขับดีๆ อ่านเหยียบได้แล้วตรงนี้ ยาวๆ โอ้ยมีกงมีกวางกวางชนกวางตัวนี้ดีกว่าตัวข้างหลังขี้เกียจถอยไปชน โอ้ย โอ้รถไหลตกเขา เรามีวิธีขึ้นหลับเขาแบบเร็วๆไหมโดยที่ไม่ต้องวาร์ปขึ้นไป นี่ ขึ้นด้านนี้ ว่าเร็วดี แม่ ทางเร็วๆอย่างนี้ก็มีนะแต่เราไม่รู้ วิจ้า ไอ้โทแม่งเลย โอ้ยชน ชนหิน Turbo System has been shut down Turbo Boost System Online โอเค Turbo Online แล้ว ว้าขึ้นมาได้แล้ว อ่ะ โอเคดูรถคันนี้กันมันมีอะไรมั่ง อ๋อ โอ้ยมีทีวีข้างหลังด้วยโอ้โหเพิ่งสังเกตนะครับนะ ดูเครื่องหน่อยดูเครื่องเครื่องก็เครื่องมันเดิมๆไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม